มาเห็ดไข่กันใหญ่ๆเลยนี่ดอกบานได้อย่างไรครับเต็มตามือเนี่ย เต็มตาหมอกกอก ไปหอดเห็ดแดงแกเห็ดแดงบอกยางมันเลยว่านี่ครับ โอ้ย อันนี้สงสัยคนเดียวเห็ดปวกเนาะ ตกลงค่อยเบิ่งแนวนอนให้แนวตั้งนี่ท่านผู้ชม นี่เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดหน้าขาว คนมาสั่งเออ คนมาสั่งไว้สองร้อยเงิน เห็ดรวม เห็ดแดงเห็ดแดง ไปเบิ่งโพนนั่นหยอกบ่ สวัสดีผู้ชมศูนย์ท่านครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ พี่น้องคงตื่นไปทำงาน อีบ่มีใครมาเบิ่งไลฟ์สดนี่หรอวะ ตื่นไปทำงานหมดละ นี่ไงหนึ่งดอก โอ้ยเมื่อคืนนี้บ่เห็น ตอนกลางคืนไม่เห็น สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านครับผม มาไต่เฮ็ดน้ำกันครับ บ่เอิ้นว่าไต่แล้วสอดแจ้งแล้ว มาตั้งแต่ตีสาม ตีสาม ข้าวหลามบ่ทันสุก นี่ครับอีกจุ่มหนึ่ง อันนี้เห็ดไข่ เห็ดไข่มันจะออกเฉพาะถิ่น เฮ้ย เฉพาะหม่อง ถ้าหม่องไหน ออกหม่องนั้นจำหม่องไว้นะครับมันออกหม่องเก่า ถึงจะขยับก็ขยับไปบ่ไกล มันอยู่ตระกูลยางพวกนี้ เห็ด ตระกูลยาง ต้นตาด ต้นขะยอม ต้น ยางนา ต้นยางนา ต้นยางนา นี่โพนเห็ดแดง โพนเห็ดแดงโพนนี่ ไม่ทันออก ไม่ทันออกเลย ทุกปีนี่ออกเต็มโพนนี่แหละครับ โพนเห็ดแดง สวัสดีผู้ชมสองท่านครับ มาเด้อมาเก็บเห็ดนำกัน หน้าฝน เข้าเดือนหกฝนก็ตก คือจังว่า คือจังเพลงว่าอีดี เฮ้ย เมื่อย รถก็โซ่ตก จอดรถไปบอกย่างไกลมื้อนี้ย่างสิบกิโลแล้วครับมื้อนี้ ย่างหาเห็ดสิบกิโลแล้ว เดินหาเห็ด อันนี้เห็ด เห็ดน้ำหมาก แต่ว่ามันขึ้นราแล้วครับ ขึ้นราแล้ว น้ำหมาก อันนี้ก็เป็นป่าเห็ดไข่ได้ ป่าเห็ดไข่ มันเคยออกหมองนี้นะ เคยออกหมองไหนก็ออกหมองเก่าแล้วครับ ต้องจำหมองมันไว้ บางเที่ยก็ออกสามสี่ดอก บางเที่ยก็ออกดอกเดียว บางเที่ยคือบางครั้ง บางครั้งก็ออกหนึ่งดอกสองดอก แล้วแต่มือมันครับ อันนี้เป็น ปลาเห็ดไข่เหลือง ไข่เหลืองไม่ออกวันนี้ ปลาเห็ดไข่ขาว สวัสดีผู้ชมสองท่านครับ อันนี้ปลาเห็ดไข่ขาว เห็ดไข่ขาว เมื่อคืนนี่ได้เห็ดนาแหล่อยู่นี่แหละ สองดอกมั้ง ออกอีกบ่ บ่ออก บ้านเราบ้านเรา นี่ครับบ้านเรา หากินตามฤดูกาล หน้าเห็ดก็หาเห็ด หน้าไข่มดแดงก็หาไข่มดแดง หน้าหาปลาก็ลงห้วยหาปลา วนเวียนตามวิถี แมงอีซอนหาแมงอีซอนหาแมงอีนูนหาแมงอีหลีด ไต่เขียดไต่กบไต่ปลาใส่เบ็ด นี่แหละครับ วิถีชีวิต วนเวียน เปลี่ยนผัน ตามฤดูกาล นี่เห็ดน้ำหมากดอกหนึ่ง อยู่ใส่ละ จะเป็นแดงๆ เนี่ยน้ำเล็บแมวเนี่ยครับอันตราย มันเป็นหน่วยมันกินได้ แล้วก็เวลานกมันกินมันก็ไป ถ่าย ลงแล้วมันก็เกิด อันนี้เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก บ้านผมเห็ด เห็ดละหมาก เห็ดละหมาก เมื่อย จอดรถไปบกย่างไก่ ต้องย่างกลับไปเอาอยู่ มีอีกไหมมีอีกดอกไหม อันนั้นเห็ดเมา แต่เห็ดเมา ได้หอดเห็ดปวกนะครับท่านผู้ชม ได้หอดเห็ดปวก เห็ด เห็ดปวก เห็ดปวกอิหยังก็เห็ดปวกตาก เห็ดปวกตาก เออยุง ยุงโคตรหลาย ขนาดมันมัน หาเขาย่างอยู่นี่มันยังบินมากัดหลังมือได้ อันนี้บ่ออก ปลานี่บ่ออกมื้อนี้ ปกติมันจะดอกใหญ่ โอ้หมานมื้อนี้ครับหมาน ขายได้หลายร้อยอยู่มื้อนี้ ห้าหกร้อยหมดแหละ ต่ำๆ เฮ็ด จุ่มก็โลละสามร้อยครับ แต่ว่าในเมืองเขาขายกันโลห้าร้อย เห็ดไข่จุ่ม เห็ดจุ่มมันจะแซ่บกว่าเห็ดบานครับมันจะ ละมุนในปาก มันจะกรึบกับกรึบกับกึดกึด คือจังเขากิน ปลาหมึก กรุบกรับกรุบกรับในปาก คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ เนี่ยได้หลาย โอ้ เนี่ย ท่านผู้ชม ดอกนี้ดู โอ้โห กลับกล้องหน้าบ่ได้ ใส่กล้องหลังก็ได้นะ กำลังสวยๆเมื่อคืนนี่ก็บ่เห็น เห็ดไข่บาน เต็มกระตาครับมื้อนี้ โคตรหมาน บอกเลยมื้อนี้โคตรหมานเห็ดออกบักอย่างหลาย จักโมงแล้วท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกผมหน่อย พอเจ็ดโมงไป โอ้เห็ดน้ำหมากอยู่ในดงป่าเล็บแมว บ่เข้าไปเอาดอก ไปเมื่อบ้านก่อนบัดนี้ อันนี้ปลายางนา ของพี่ชายครับเราปลูกไว้ ออกออกเห็ดละโงกหลายกันนี่ เดี๋ยว ถ้ามันออกรอบไปหลายเดี๋ยวถ่ายเบิ่งว่าอันนี้มันออกน้อยโพดสามสี่ดอก ให้มันเต็มที่กันก่อนครับ มันกำลังใหญ่ ไปละ see you again.